หยัง
คือว่าป๋าแล้ว
ป๋าเล่นแหม
อิหยัง
ป๋าเล่น เคยได้ยินบ่ มาทางพี้ มาทางพี้ มา ตอดขึ้นมา แห่งผู้น้อยๆ อ่อนตอนแอนแตน ตุ้งลุงติ้งลิงอยู่ <laughs> พุ้นน่ะ สอนได้เงียบเนาะ สอน
อย่า อย่า
คนเพิ่น สอนคนเพิ่นเอวน้อยเนาะ
เฮ้ย บ่ว่าแล้ว ตรอมใจเนาะ
กินข้าวบ่ได้ติ
กินข้าวบ่ได้
ป๊าด ตะลีโตนแท้ เฮาก็น้อยใจอยู่เด้
น้อยใจหยังอีก
ก็มีอยู่นั่นล่ะ จักหน่อยหนึ่ง อยู่ในใจ
อย่ามาเว้าเถาะ อย่ามาเว้าเถาะ
มื้อนี้เตรียมเพลงมาร้องให้ฟังอยู่
เพลงอิหยัง
เพลงบ้านเจ้าของนั่นล่ะ
อย่าเอาเพลงเก่าเด้
เก่า
ฮะ
เก่ากว่าแม่ใหญ่ศรีอีกเพลงนั่น
เก่าอีหลีติ
อีหลี เอา บอกว่าเก่ากว่าแม่ใหญ่ศรีนี่เก่าส่ำใดคิดเอา
ปาด มีความหมายบ่
มีความหมาย ก็ยังบอกว่าเป็นเพลงของบ้านเจ้าของไง
บ้านไผก่อน
บ้านเจ้าของ
เขิน บ้านเจ้าของ
สอนเพิ่นได้เขินเนาะ เฮ็ดอะเตาะอะแตะตะเบาะตะแมะอะเจาะอะแจ๊ะอยู่นะ
เพลงอีหยังเดี๋ยวนี้
คนร้อยเอ็ด
ฮะ
คนร้อยเอ็ด
เอ้า
คันร้องเพลงนี้จบแล้วคือสิย้ายมาอยู่ร้อยเอ็ดเลยเด้
เว้าอีหลีบ่
บ่เคยตั๋ว แต่ป๋าว่าหันก็ยังเว้าแท้